ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ จะนำเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ รุ่นกายทิพย์มาให้ชมนะครับ เหรียญทองแดง ลงยา
เนี่ย
<coughs> กระไหลทองนะครับ สร้างพ.ศ. 2521 นะครับ หลวงปู่ดุลนะครับรุ่นกายทิพย์นะครับ ลงยาสีขาวนะครับ ค่านิยมก็ น่าจะหลักพันแก่ๆครับ นี่เลี่ยมพร้อมใช้มาเลยพระสภาพสวยครับ ก็จะมีตอกโค้ดตรงสังคติด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูกันภาพมันเป็นเงาครับไม่ค่อยชัด อย่างตอกโค้ดที่สังคติ แล้วก็จะเป็นรูปหน้าซ้อนอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ ตรง ด้านล่าง หน้าหลวงปู่นะครับจะเป็นรูปหน้าซ้อนครับเป็นบล็อกของเขาครับ เป็นรุ่นกายทิพย์ครับ หลวงปู่ดุลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระพุทธครับ
อย่าเลย นี่มาเป็นอย่าเลย
มีลงยาสีแดงนะสีแดงสีขาว
ที่ไม่เป็น ที่โอเคถ้าเป็นหาเงินอยู่ที่
เอามาให้ชมนะครับ หลวงปู่ดุล
วันนั้นที่หนู
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ